แฟนบอลทุกท่านครับ สวัสดีแฟนๆเจมส์เต็มข้อทุกคนด้วย กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธที่ 14 สิงหาคมครับสำหรับวันนี้ครับฟุตบอล 5 คู่เนี่ยจัดมาให้อีกเช่นเคยครับ กับสำหรับฟุตบอลสเต็ป 5 คู่เน้นๆวันนี้ครับโอ้โหแมตช์น่าดูหลายคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับหรือยูโรปาลีกรอบคัดเลือก รวมไปถึงครับยูฟาซูเปอร์คัพครับที่จะเอาแชมเปี้ยนมาพบกับแชมเปี้ยนอย่างเรอัลมาดริดพบกับอตาลันตาครับ โดย 5 คู่นี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ ฝากไว้หน่อยละกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มครอบครัว VIP เจมส์เต็มข้อครับ แนะนำครับให้ at sign add ไลน์ครับมาอยู่ด้วยกันได้ครับในกลุ่ม VIP เจมส์เต็มข้อเท่านั้นครับสำหรับทัศนคติเพิ่มเติมนะให้ add ไลน์มาได้ที่ at sign ครับตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัวครับ ย้ำอีกทีครับ at sign ตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัว หรือจิ้มที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับ 5 คู่วันนี้ครับฟุตบอลสเต็ป 5 ของเราจะมีคู่ไหนกันบ้างครับ เราไปเริ่มคู่แรกเลยครับ คู่แรกครับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกครับทางด้านของลิกาสวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งซานต้าโคโลมาครับคู่นี้เฮดเวในการพบกันในเกมแรกเป็นทางฝั่งของลิกาสบุกไปชนะได้ก่อน ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของลิกาสครับต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆครับตัวแทนจากลีกลัตเวียพอพวกเขาเนี่ยชนะไปได้ 4 ครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียวเอง ส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างซานต้าโคโลมาครับฟอร์มแตกต่างกันชัดเจนครับ 5 เกมหลังชนะได้แค่เกมเดียวครับและที่สำคัญแพ้ไปถึง 4 เกมแล้วทางด้านของเกมแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าลิกาเนี่ยบุกเอาชนะได้ก่อนที่2-0 ซึ่งรูปเกมในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่งของลิกาทำได้ดีกว่าครับบุกได้น้ำได้เนื้อมากกว่าเยอะครับเกมลุกอันตรายมากๆโดยเฉพาะทางฝั่งของอิสมาเอลดิโอมองเด้ครับที่มีความเร็วและความปั่นป่วนในแนวรับของซานต้าโคลามาได้ดีจริงๆครับกับเลดกำแพงครับวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านหรือว่าทางฝั่งของลิกาเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกคั่วครึ่งควบ2ครับขออภัย 1.75 แนะนำครับให้อยู่ฝั่งต่อเนี่ยจะดีที่สุดครับเพราะลิกาเนี่ยเหนือกว่าซานต้าโคโลมาค่อนข้างมากและทุกทางจริงๆครับเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยครับน่าจะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนฉะนั้นครับอยู่ฝั่งต่อเนี่ยอย่างทางฝั่งลิกามีโอกาสเฮรับซับมากกว่าแน่นอนครับฉะนั้นคู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านครับที่ลิสการ์ดได้เลยครับ ที่ 2 ครับลงสนามเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีทางด้านของซาอุดิซุปเปอร์คัพอัลทาวอนวันนี้จะพบกับทางฝั่งของอัลนาเซอร์คู่นี้ครับ head to head 5 เกมหลังในการพบกันเนี่ยเป็นทางฝั่งอัลทาวอนชนะได้ 2 เกมครับและอัลนาเซอร์ชนะได้ 3 เกมครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งอัลทาวอนเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับส่วนฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับเสมอไป 2 เกมและแพ้ไป 1 เกมส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังครับของอัลนาเซอร์ในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไม่ชนะใครเช่นกันครับเสมอไป 1 เกมครับและแพ้ไปถึง 4 เกมแบบยับเยินครับทางด้านของอัลนาเซอร์วันนี้ต้องบอกว่าเป็นต่อทุกทางจริงๆครับรวมถึงนักเตะซูเปอร์สตาร์มากมายล้นทีมครับเอมิลิกลาป็อกครับซาดิโอมาเน่วิตาลิโอรวมไปถึงทางฝั่งของคริสติโนโรนัลโดนี้น่าจะพร้อมลงสนามให้กับทางฝั่งอัลนาเซอร์เมื่อวานครับอัลฮิลาลเนี่ยเข้ารอบชิงไปรอเจอผู้ชนะระหว่างคู่นี้แล้ววันนี้ครับคิดไม่ยากเลยด้วยความที่อัลนาเซอร์เนี่ยเหนือกว่าอัลทาวอนทุกอย่างจริงๆครับกับเลกำแพงที่เปิดมาให้ทางฝั่งของอัลนาเซอร์เป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกเต็มๆครับมองว่าวันนี้อัลนาเซอร์ 1 ประตูมียืนพื้นครับรอลุ้นประตูที่ 2 กินเต็มได้เลยฉะนั้นคู่นี้ครับคิดไม่ยากให้ไปทีมของพี่โดอย่างอัลนาเซอร์ได้เลยครับ และคู่ที่ 3 ครับลงสนามเวลา 2:00 ตรงคาราบาวครับพี่น้องครับหรือบอลนาแอดครับลีดยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบครับคู่นี้ head to head ในการพบกันตลอด 5 เกมหลังที่ผ่านมาไปทางฝั่งลีดครับเอาชนะได้ 4 เกมเลยและเสมอเพียงแค่เกมเดียวครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลแพ้ทางอีกหนึ่งคู่ครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของลีดยูไนเต็ดครับพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งมิดเดิลสโบครับช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึง 4 เกมครับและเสมอเพียงแค่เกมเดียวต้องบอกว่าผลงานดีจริงๆครับทางฝั่งลีดครับในมือกุนซือของดานิเอลฟาลเก้ครับเพิ่งจะเปิดลังบ้านเนี่ยเจ้าทางฝั่งของปอร์ตสมาร์ทครับแบบสุดเดือดเลย3-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับก่อนทำศึกวันนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นครับและดานิเอลฟาลเก้เนี่ยวันนี้เตรียมวางหมากในระบบครับ 4-2-3-1 เนี่ยแผนเก่งของเขาเลยส่วนทางฝั่งของมิดเดิลสโบครับในมือของกุนซือไมเคิลคาเล็กเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของสวอนซีมาได้1-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของวันนี้ครับจะไม่มีทางฝั่งของไลลี่แม็กซี่ครับรวมไปถึงดาลาฟเอลิฮาร์ดครับ2แข้งที่เดี้ยงไปยังไม่หายดีครับวันนี้คาลิกเนี่ยเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-1-3-2 แผนเก่งของเขาครับงานนี้ครับเชื่อเลยครับว่าเจ้าถิ่นอย่างลีดยูไนเต็ดเนี่ยจะปิดจ็อบได้ภายใน 90 นาทีครับแม้ว่าการออกสตาร์ทซีซั่นจะไม่ราบรื่นครับเพราะทำได้แค่เจ้ากับพอร์ตสมัต3-3 ซึ่งถือว่าเกมรับครับเล่นแย่ไปค่อนข้างเยอะครับแต่เกมลุกพร้อมผลิตสกอร์ได้ทุกเมื่อครับแล้วก็ทำประตูไปถึง3ประตูในเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมครับแน่นอนว่าการได้บู๊ในบ้านของตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะช่วยเร่งฟอร์มที่ฝืดได้ครับและเร่งความมั่นใจให้กลับมาได้พอสมควรขณะที่ทีมเยือนครับมิดเดิลสโบถ้ามองลึกๆแล้วพวกเขาเนี่ยยังเป็นรองในหลายๆมุมครับแถมสถิติการพบกันช่วงหลังๆก็เป็นทางฝั่งลีดที่เอาชนะได้ตลอดเรียกได้ว่าบอลแพ้ทางกันเลยดีกว่าฉะนั้นครับไม่แปลกวันนี้ที่เลทจะเปิดมาให้ค่อนข้างสูงนิดนึงและมีแนวโน้มเนี่ยจะไหลต่อไปอีกด้วยกับเลทกำแพงที่เปิดมาให้ลีดไปยูไนเต็ดครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 พิจารณาทุกอย่างครับภาพรวมและองค์ประกอบทุกอย่างวันนี้แนะนำครับใครอยู่หน้าบ้านฝั่งลีดเนี่ยบอลต่อจะดีที่สุดครับคู่นี้คิดไม่ยากครับคิดว่าลีดเนี่ยน่าจะปิดจ็อบได้ใน 90 นาทีฉะนั้นคู่นี้ครับให้ไปลีดยูไนเต็ดได้เลยครับ และคู่ที่ 4 ครับคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนนี้ครับ Champion of Champion ครับแชมป์ชนแชมป์วันนี้ทางด้านยูฟ่าซุปเปอร์คัพลงสนามเวลา 2:00 ตรงครับเรอัลมาดริดครับอยู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้จะพบกับทางฝั่งของอัตตาลันตาครับแชมป์ยูโรป้าคู่นี้ครับเอดูเอสเคยเจอกันครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับชนะได้ไปกลับเลยส่วนฟอร์มครับของเรอัลมาดริดช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาครับอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับเพราะชนะได้แค่1ครับแล้วแพ้ไปถึง2จากการที่แพ้เอซีมิลานครับแพ้บาร์เซโลนาแล้วก็มาชนะเชลซีได้ครับที่สหรัฐอเมริการวมไปถึงทางฝั่งของทีมอย่างอัตตาลันตาเนี่ยฟอร์มกระชับมิตร4เกมที่ผ่านมาชนะได้1ครับเสมอ1และแพ้ไป2ครับชนะอัตตาลันตายูธหรือว่าเยาวชนของอัตตาลันตาเองครับเสมออักมาครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับปาม่ารวมไปถึงกับซังเปาลีครับวันนี้อัตตาลันตาก็เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนะอย่างที่บอกไปครับเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีก่อนครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานดาวิดอาราบาครับกองหลังตัวหลักที่ยังมีอาการบาดเจ็บลากยาวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับส่วนดานี่กาบาฮาวและจูดเบลลิงแฮม2สตาร์ที่ช่วยชาติบ้านเกิดครับให้เข้าชิงยูโรเนี่ยก็น่าจะฟิตพร้อมลงช่วยทีมครับขณะที่คิริยันเอ็มบัปเป้ดาวเตะป้ายแดงครับพร้อมออกสตาร์ทหน้าเป้าครับขนาบด้วยทางฝั่งของ อาบาฮิมดิเลียนครับหรือว่าโรดิโก้รวมไปถึงวินิซิอุสจูเนียนะทางด้านของเอนดิกอีกหนึ่งทางเลือกกองหน้าตัวใหม่ก็น่าจะรอโอกาสบนมานั่งสำรองไว้ก่อนครับส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงให้กับเรอัลมาดริดในวันนี้ครับมาในระบบ 4-3-1-2 แผนเก่งของเขาครับติโบกูตัวครับดานี่คาบาฮาวอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับเอแดมิลิเตาเฟกลองเมนดี้ครับจูดเบลลิงแฮมเอดูอาคามาเวนกาครับเฟเดริโกบาเบเดส่วนแนวรุกครับลอดดิโกคิริยานเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสจูเนียร์ครับพร้อมลงสนามให้กับเรอัลมาดริดวันนี้ครับฝั่งทางฝั่งยูโรปาลีกหน่อยอตาลันตาครับแชมป์ยูโรปาลีกเนี่ยจัดการเซ็นนักเตะแนวรุกเข้ามาก็คือมาเตโอเลเตกีครับจากเจนัวและน่าจะได้จับคู่ล่าตาข่ายช่วยกันกับชาวเดเคดาตาแลครับทันทีโดยมีอเดมาโลลุกแมนครับจับจ้องอีกหนึ่งตำแหน่งขณะที่3แข้งป้ายแดงอย่างเบนกอตเฟย์ครับนิโคโลซานิโอโลรวมไปถึงอิบราฮัมซูเลมาน่าครับน่าจะนั่งสำรองไปก่อนครับรวมไปถึงคูปไมเนอร์เนี่ยตัวลูกฟอร์มร้อนแรงเมื่อฤดูกาลก่อนก็น่าจะกำลังมีข่าวย้ายทีมครับจึงไม่น่าจะได้ลงเล่นในวันนี้ครับ ทางด้านของเรอัลมาดริดทรงดีเลยทีเดียวครับเพราะนอกจากจะเก็บตัวหลักที่พากันคว้าแชมป์ลาลิก้าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเมื่อซีซั่นก่อนยังดึงแข้งเด้งดังครับเข้ามาร่วมทีมอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นคิริยานเอ็มบัปเป้ครับรวมไปถึงเอนดิก2แนวรุกต่างวัยอีกทั้งที่ได้ตัวหลักที่เจ็บกลับมาช่วยทีมได้หมดครับจึงน่าจะเห็นราชันชุดขาวเนี่ยในเวอร์ชั่นที่โหดกว่าเดิมครับประกอบด้วยกับเรอัลมาดริดเนี่ยค่อนข้างแน่นกับรายการนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์ไปถึง4จาก5ครั้งหลังสุดเลยขณะที่อตาลันตาครับดูเหมือนแผ่วไปหากมองจากเกมอุ่นเครื่องที่แพ้มา2เกมติดต่อกันแบบขาดลอยเนี่ยให้ทีมรองบ่อนทั้งซาโปลีรวมถึงปาม่ารวมถึงกระดูกในยุโรปครับก็เป็นรองคู่แข่งค่อนข้างเยอะครับมองแล้ววันนี้แชมป์ยูโรปาลีกเนี่ยคงรอดยากครับเวทกำแพงวันนี้เปิดมาให้เรอัลมาดริดครับเป็นต่ออยู่ที่1ช่วงตัวเต็มๆครับอาจจะมีไหลแตะไปที่ 1.25 ด้วยคิดว่าวันนี้ครับ1ประตูของเรอัลมาดริดเนี่ยยืนพื้นรอลุ้นประตูที่2ครับคู่นี้คิดไม่ยากครับให้มองที่เรอัลมาดริดได้เลยครับ ขออนุญาตปิดท้ายด้วยบอลเช้าอีกหนึ่งคู่ครับโคปาลิเบตาตอเลครับลงสนามเวลา 7:30 น.โบตาโฟโกวันนี้จะพบกับทางฝั่งของพาวไมรัสครับเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ของทางฝั่งถ้วยโคปาลิเบตาตอเลครับคู่นี้เฮดเวในการพบกัน5เกมหลังเป็นทางฝั่งของโบตาโฟโกชนะได้2เกมครับพาวไมรัสเนี่ยชนะได้3เกมส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของโบตาโฟโก้ครับต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะเพราะ 5 เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมเลยส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังครับของทางฝั่งพาวไมรัสชนะได้แค่1ครับเสมอ 2 และแพ้ไป 2 เช่นกันคู่นี้ครับเป็นบิ๊กแมตช์ของทางฝั่งของบราซิลจริงๆครับต้องบอกว่าเลือกยากจริงๆแต่ถ้านับผลงานในบ้านของโบตาโฟโก้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้พอสมควรครับเพิ่งมาหลุดแพ้ทางฝั่งของคูไซโลไปแค่เกมเดียวตลอด10กว่าเกมที่ผ่านมาในการเล่นในบ้านของโบตาโฟโก้ ทางด้านของโบตาโฟโก้ครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกต่อเนื่องแพ้ติดต่อกันมา2เกมในรวมทุกรายการและสะกดชัยชนะเจอได้แค่เกมเดียวจาก6เกมหลังสุดครับแต่พวกเขาเนี่ยเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ทุกครั้งครับเวลาลงสนามรายการนี้นะต้องบอกว่าวันนี้ครับเวทกำแพงเปิดมาให้ทางฝั่งของโบตาโฟโก้กับพาเมรัสเนี่ยเสมอไหนเสมอกันครับวันนี้ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดครับให้ยืนหน้าบ้านที่โบตาโฟโก้ครับวันนี้ปิดประตูแพ้ฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองหน้าบ้านที่โบตาโฟโก้ได้เลยครับ สรุป5คู่บอลสเต็ปบอลเต็งของเราในวันนี้ครับคู่แรกยูโรปาลีกลิกาสกับซานต้าโคโลมาคู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านที่ลิกาสครับ 1.75 ได้เลยคู่ที่2ครับซาอุดิอาระเบียซูเปอร์คัพครับทางด้านอัลทาวอนจะพบกับทางฝั่งอัลนาเซอร์ให้ยืนอัลนาเซอร์ครับที่1ลูกเต็มๆส่วนคู่ที่3ครับคาราบาวครับของอังกฤษครับทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรคู่นี้ครับให้ยืนหน้าบ้านลีดยูไนเต็ดครับที่ 0.75 ได้เลยและคู่ที่4ครับซูเปอร์คัพยูฟ่าเนี่ยแชมป์ชนแชมป์ครับทางด้านของเรอัลมาดริดพบกับอตาลันตาคู่นี้ครับให้ไปที่เรอัลมาดริดครับ 1.25 หรือ 1 ช่วงตัวได้เลยครับและปิดท้ายด้วยฟุตบอลรอบเช้าครับโคบาลิเบอร์ตาตอเลสทางด้านของโบตาโฟโก้พบกันทางฝั่งของพาวไมรัสคู่นี้ครับให้ยืนหน้าบ้านที่โบตาโฟโก้ได้เลยครับ สำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางและทัศนคติฟุตบอลเพิ่มเติมครับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP กับผมได้ครับยิ่งกว่าครอบครัวครับสำหรับฟุตบอลของผมมีแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปครับบอลสกอร์สูงและบอลสดตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับรวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลและที่สำคัญที่สุดครับคือเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับคุณจะฝากคุณจะถอนคุณจะทำอะไรได้หมดเลยครับ5หลัก6หลัก7หลักคุณอยากถอนตอนไหนถอนได้เต็มที่ครับผมรับประกันว่าแตกเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นครับไม่มีโกงไม่มีบิดครับ นะอย่างที่บอกครับว่ามีกิจกรรมฟรีๆตลอดทั้งเดือนครับรวมไปถึงณตอนนี้แจกเสื้อฟุตบอลครับพรีเมียร์ลีกหรือบุนเดสลีกาลาลิกาสเปนรวมไปถึงกันโชคครับเอาไปเลยฟรีๆ1ตัวครับไปใส่เชียร์ทีมที่คุณชอบได้เลยนะ add ไลน์มาได้ที่ @ ครับตัว J ตัว S เลข4 2ตัวครับย้ำอีกครั้งครับ @ ตัว J ตัว S เลข4 2ตัวหรือจิ้มลิงก์ครับที่อยู่ด้านล่างใต้ description ได้เลยครับเข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับก่อนจะจากกันไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับและก็อย่าลืมฝากติดตามครับเจมเต็มข้อได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ